สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงความรักนะคะของชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะ ในช่วงครึ่งหลังของเดือนกรกฎาคมค่ะ จะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเรามาดูกัน แต่ก็ย้ำเหมือนเดิมนะว่านี่ไม่ใช่ดวงส่วนตัว อย่าดูดวงส่วนตัว add ไลน์มาค่ะ แต่คลิปนี้เนี่ยเป็นดวงรวมเนาะเป็น general reading นะคะ อาจจะไม่ใช่ชีวิตของเราหรือว่าเรื่องราวระหว่างเรากับเขามันสลับกันก็เกิดขึ้นได้ ก็รับชมไว้เพื่อเป็น guideline นะ ชาวพิจิกมาเริ่มกันที่คนโสดเช่นเดิมค่ะ มาดูกันว่าคนโสดชาวพิจิกในรอบนี้ชีวิตจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ โดดเด่นในเรื่องไหน การงานการเงินหรือว่าความรัก ขอดูหน่อยคนโสดชาวพิจิกคะเป็นยังไงบ้างช่วงนี้ สิบเหรียญ อืม เป็นช่วงเวลาที่ชาวพิจิกหลายๆคนอาจจะรู้สึกว่า คนรอบข้างนะคะเอ่อเพื่อนหรือว่าคนในครอบครัวหรือคนที่คุณรู้สึกว่าเหมือนเป็นคนในครอบครัวคนที่คุณสนิทสนมเนี่ยค่อนข้างที่จะเข้ามาวุ่นวายหรือเข้ามาเข้ามามีส่วนในชีวิตของคุณค่อนข้างมากในช่วงนี้อ่ะนะคะอาจจะหมายถึงบางคนอ่าอย่างเช่นบางคนคุณพ่อคุณแม่เป็นห่วงมากเป็นพิเศษบางคนออกมาอยู่คอนโดคนเดียวบางคนมาอยู่ต่างจังหวัดทำงานคนเดียวอย่างเงี้ยนะคะเขาก็จะห่วงคอยถามคอยบอกโน่นนี่นั่นแล้วเรารู้สึกว่าแบบโอ๊ยวุ่นวายจังเลยหรืออาจจะเป็นเรื่องของมาขอคำปรึกษาขอยืมเงินมาขอความช่วยเหลือในรูปแบบต่างๆอะนะคะคนโสดชาวพิจิกเราจะรู้สึกว่าคนรอบข้างเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นเป็นปัญหากับเราค่อนข้างเยอะในช่วงนี้อะนะคะ แล้วจะเป็นยังไงต่อ หลายๆคนที่เข้ามาหาเราเนี่ยนะคะเป็นคนที่อย่างที่บอกว่าอาจจะเป็นคนในครอบครัวเป็นคนที่เราปฏิเสธไม่ได้ที่จะช่วยเหลือและเรารู้สึกว่าถ้าเอ็นดูเขาเอ็นเราก็จะขาดอยู่แล้วตอนนี้เราก็ลำบากมากอยู่แล้วเขาทำยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะบางทีครอบครัวเรียกร้องมากหรือว่าบางทีคนที่รู้จักกันเนี่ยมาขอหยิบยืมแล้วเราเองก็ตึงเหมือนกันจะปฏิเสธยังไงนะคะไพ่บอกว่าอ่า ถ้าเขาคือคนที่สำคัญเราปฏิเสธไม่ได้หรือเขาคือคนที่ช่วยเหลือเราหรือไพ่บอกว่าในอนาคตถ้าเราเล็งเห็นว่ายังไงมันจะหนีไม่พ้นคนคนนั้นยังไงมันจะต้องได้อยู่ด้วยกันอีกอยู่ร่วมกันอีกหรือเกี่ยวข้องกันอีกให้ช่วยเท่าที่ช่วยได้นะคะอย่าเอาที่ตัวเองลำบากเวลาช่วยคนเนี่ยสมมุติอย่างเช่นถ้าเขามายืมเงินเรา เอ่อมีเงินให้ยืมไหมห้าร้อยให้เราพูดไปเลยว่าเรามีหนึ่งร้อยเอาไหมช่วยได้หนึ่งร้อยเพราะว่าหนึ่งร้อยเนี่ยให้คุณตีไว้เลยว่าถ้าเขาไม่คืนคุณจะไม่ลำบากแบบนี้ค่ะให้ช่วยเท่านั้นช่วยเท่าที่เราจะช่วยได้การช่วยคนหรือการทำบุญถ้าทำจนเดือดร้อนตัวเองทำจนตัวเองเอ่อเสียหายไปด้วยเนี่ยมันจะไม่ได้บุญนะนะคะมันจะเป็นอย่างอื่นแทนเพราะเราไปเบียดเบียนตัวเราเองเพราะฉะนั้นเนี่ยให้ช่วยเท่าที่ตัวเราช่วยได้ช่วยเท่าที่เราไม่ลำบากเนาะถ้าเป็นใครที่เราตัดรอนไม่ได้จริงๆอะนะคะ หรือแต่ถ้าเป็นคนรักเก่าเป็นอะไรแบบเนี้ยนะคะปฏิเสธได้ก็ปฏิเสธอะไม่เป็นไรหรอกไม่ต้องไปคิดมากนะคะคนที่เขาไม่ได้แคร์เราเราก็ไม่จำเป็นต้องแคร์เขาอ่ะและเรื่องอื่นๆเป็นยังไงบ้าง ความรักในช่วงนี้ก็ยังไม่โดดเด่นอย่างที่บอกนะปัญหาในช่วงนี้อาจจะมาจากคนรอบข้างค่อนข้างเยอะทำให้คุณไม่มีกระจิตกระใจที่จะมองเรื่องความรักหรืออะไร คนที่จะเข้ามาในชีวิตส่วนมากก็เข้ามาขอความช่วยเหลือมากกว่าหรือเข้ามาในรูปแบบของเอ่อ สิ่งที่ ทำให้เรากังวลใจหรือคิดมาก นะคะมากกว่าที่จะเข้ามาในรูปแบบของความรักที่มันจะจะลงใจเราอะเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลนะคะคนโสดชาวพิจิกช่วงนี้ก็โสดไปก่อนนะคะไม่เสียหายนะคะดีกว่าไปเจออะไรก็ไม่รู้เนาะถ้ามีแล้วยังไม่ดีอย่าเพิ่งมีจะดีกว่าไพ่บอกว่าอยู่ในช่วงที่อาจจะยังต้องเคลียร์ปัญหาหลายๆอย่างจากคนรอบตัวนะคะหรือว่าจาก สิ่งที่มันแวดล้อมเราอยู่ในตอนนี้นะคะอาจจะอีกสักพักนึงกว่าจะลงตัวอาจจะเป็นต้นปีหน้าอะไรแบบนี้นะคะอาจจะค่อยๆคลี่คลายขึ้นสำหรับใครที่เป็นเจ้าของพลังงานนี้นะคะทุกอย่างมันจะค่อยๆดีขึ้นตามลำดับไปจนถึงปีหน้าอาจจะค่อยมาว่ากันทีเรื่องความรักเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนโสดชาวพิจิกในช่วงนี้ก็อย่างที่บอกนะคะว่าถ้ามีคนรอบข้างเข้ามาถ้าเป็นคุณพ่อคุณแม่มาถามไถ่ก็อาจจะต้องทำใจนิดนึงว่าท่านเป็นห่วงนั่นแหละบางทีถามประโยคเดิมซ้ำๆถามเรื่องเดิมซ้ำๆเพราะว่าเขากังวลนะคะแต่ถ้าเป็นคนอื่นที่เข้ามาทำให้ชีวิตเราเป็นกังวลบ้างก็ให้ชั่งน้ำหนักว่าเขาสำคัญกับเราแค่ไหนเราจะไปต้องช่วยไหมถ้าตัดไม่ได้จริงๆเลี่ยงไม่ได้จริงๆก็ช่วยเท่าที่เราให้ได้อะนะคะเรามีห้าร้อยให้เขาร้อยนึงหรือให้เขาห้าสิบบาทอย่างเงี้ยเราไม่เดือดร้อนอย่างเงี้ยช่วยได้นะ อ่ะมาถึงคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกเป็นยังไงบ้างความรักความสัมพันธ์ของเราในช่วงนี้ บางคนตัดสินใจแล้วว่าฉันกลับไปอยู่เป็นโสดฉันยังจะมีความสุขกว่าอยู่กับความสัมพันธ์แบบนี้ที่ เราได้แต่เพ้อไปเองมโนไปเองวาดฝันไปเองคิดไปเองสุดท้ายแล้วมันก็ไม่ได้อย่างที่เราคาดหวังไม่ได้อย่างที่เราคิดมันไม่ได้เป็นไปในแบบที่เราต้องการนะคะหลายๆคนรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันไม่พัฒนาหรือมันก็เหงาเหมือนเดิมอ่ะไม่ต่างอะไรจากอยู่คนเดียวเลยไม่ได้มีความสุขเลยแล้วก็เออมันมีแต่คำถามเต็มไปหมดว่าเขาจะเอายังไงเขาจะให้เราอยู่ไหมหรือเขาจะให้เราไปหรือเราควรจะไปต่อหรือเราควรจะพอแค่นี้มันมันเป็นความสัมพันธ์ที่คุณรู้สึกว่าหรือเราควรจะกลับไปเป็นโสดดีแบบนี้นะคะ อ่าขอดูหน่อยแล้วความรู้สึกที่เขามีต่อเราคืออะไรคะ โอเคเขาก็ยังไม่ได้สนใจเรามากนักเพราะเขารู้สึกว่า มันก็ยังมีอะไรอีกหลายๆอย่างอะนะคะในตัวเราที่ยังไม่ใช่และเขารู้สึกว่าเขายังอยากที่จะไปค้นหาใครที่อาจจะทำให้เขารู้สึกว่าใช่มากกว่านี้หรือเขาอาจจะมีคนที่เขาเล็งเอาไว้อยู่แล้วนะคะว่าโอเคคนไหนที่เขาอยากจะจริงจังด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยไม่ได้ทุ่มเทหรือทำให้เรารู้สึกว่าเออนั่นแหละไม่ได้พยายามเพื่อเรามากนักอย่างเงี้ยค่ะนะคะอาจจะแบบเออเงาเงาเบื่อเบื่อทาง อ่า อีกคนไม่ตอบก็มาคุยกับเราหรือทะเลาะกับคนนั้นก็มาหาเราอะไรแบบนี้มันจะเป็นความสัมพันธ์แบบนี้มากกว่านะคะอย่างที่บอกว่าเขาอาจจะมีใครสักคนหนึ่งอยู่แล้วแหละนะคะอาจจะไม่ได้มีแค่เราคนเดียวนะเพราะฉะนั้นเนี่ย เขาก็เลยไม่ค่อยกระตือรือร้นอะไรกับเรามากนักนะคะแล้วจะเป็นยังไงต่อไปความสัมพันธ์นี้ ถ้าคุณลังเลว่าจะไปดีหรือไม่ไปดีขอให้คุณลังเลเพราะว่าเขาดีกับเรามากๆแล้วเราก็ไม่รู้ว่าจะถอนใจยังไงไม่ใช่ว่าเรารักเขามากๆแล้วเราก็ไม่รู้ว่าจะถอนใจยังไงคือคุณเข้าใจที่อันจะสื่อไหม เรารักเขามากแหละเราเลยตัดใจไม่ได้สักทีทั้งๆที่เขาอ่ะไม่ได้ทำอะไรดีๆให้เราเลยเรายึดอยู่กับความรักที่เรามีให้เขาอ่ะนะคะมันไม่ใช่ว่าโอ๊ยเขาดีเขารักเราแล้วจะทำยังไงอะไรเงี้ยบางคู่คือเขาเอาแต่ปกป้องตัวเองอะนะคะเขาเอาแต่ปกป้องตัวเองแล้วเรารู้ทั้งรู้อะนะคะว่าเออเขาปิดบังอะไรอยู่หรือเขาคิดกับเราแบบไหนหรือสุดท้ายแล้วมันจะเป็นเรานี่แหละที่ต้องเจ็บแต่เราก็ยังไปไม่ได้เพราะอะไรเพราะเรายึดเขาเอาไว้นะคะเออมีเขาดีกว่าไม่มีคนคุยเหมือนที่แอนเคยบอกในบางบางคลิปบางปักนะคะว่าบางคนรู้สึกว่าก็ดีกว่าไม่เหลือใครนะคะจนลืมไปว่าถ้ามีความรักแบบนี้ไม่จำเป็นต้องมีก็ได้เพราะว่าก็ไม่ต่างอะไรจากกับการอยู่คนเดียวคุณอยู่คนเดียวคุณจะมีความสุขกว่านี้ด้วยซ้ำเพราะคุณไม่ต้องมีเขามาคอยบั่นทอนจิตใจคุณทุกวันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย อย่างที่อันบอกนะว่าไม่ไม่ได้ว่านะคะ ถ้ามีความสุขไม่ได้ตัดสินว่าเลิกไปเหอะหรืออะไรบางอย่างเราไม่เจอกับตัวเองเราอาจจะไม่เข้าใจหรอก แต่ว่าก็ให้คุณย้อนกลับมามองนิดนึงว่าที่เราอยู่ทุกวันนี้นะคะ เราโอเคกับมันจริงๆไหม นะคะ เราเสียดายสิ่งที่ควรเสียดายจริงไหม นะคะ เขาทำให้เรารู้สึกไร้ค่าลงไปเรื่อยๆหรือเปล่า ความสัมพันธ์นี้มันทำให้เราออกห่างจากตัวตนของเราออกห่างจากสิ่งที่เราเป็นจริงหรือเปล่านะคะ เขาเป็นของขวัญสำหรับเราหรือเขาเป็นได้แค่บทเรียนนะ บางทีเนี่ยเราอาจจะต้องเรียนรู้ที่จะยอมรับความจริง บ้างนะคะ เพื่อที่เราจะได้ ได้คำตอบว่าเราจะเอายังไงต่อนะ อ่ะ มาถึงคนมีคู่ คนมีคู่ชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิกค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ หลายๆคู่ต้องห่างกันด้วยภาระหน้าที่นะ บางทีอ่ะ ณ เวลาเนี้ย เขาอาจจะต้องเดินทางไปทำงานในที่ห่างไกล หรือทำงานอยู่ในอำเภอเดียวกันนี่แหละ จังหวัดเดียวกันนี่แหละ เขตเดียวกันนี่แหละ แต่ยุ่งมากๆเลย ไม่มีเวลาให้เราเลย ก็ขอให้เข้าใจกัน เขาไปเพื่อเขาไปเพื่อความมั่นคง ไปเพื่ออนาคต ไปเพื่อหน้าที่การงาน ความจริงก็ไม่ได้อยากไป นะคะ อยากจะอยู่ใกล้ๆเรานี่แหละ แต่มันจำเป็นที่จะต้องไป เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ เขาไปด้วยความรู้สึกที่ว่าเขาเองก็กังวลอะนะคะ ว่าพอไม่มีเวลาให้กันแล้ว ความสัมพันธ์เนี้ยมันจะกระทบ คุณจะทิ้งเขาหรือเปล่า คุณจะเลิกกับเขาหรือเปล่า คุณจะรู้สึกว่าเขาไม่สนใจหรือเปล่า ความสัมพันธ์เนี้ยพอมันไม่ค่อยมีเวลาให้กัน มันจะเปลี่ยนผันไปในรูปแบบไหน อันนี้คือความรู้สึกในใจเขาเลยที่เขากังวล ไม่ว่าเขาจะแสดงออกให้คุณรู้หรือไม่ก็ตามนะ ขอดูความรู้สึกที่เขามีต่อเราหน่อย อย่างที่บอกอะนะคะ มันชัดอยู่แล้วเนี่ย เห็นไหม เขาลังเลอยู่ตลอดเวลา แต่มันก็จำเป็นต้องไป หรือมันจำเป็นต้องทำ อย่างเช่นในช่วงนี้บางคนมีแฟนที่ทำงานเกี่ยวกับสุขภาพบุคลากรทางการแพทย์นะคะ สิ่งที่เขากังวลนอกเหนือจากงานของเขาที่เขาต้องรับแล้วเนี่ย เขายังกังวลเหมือนห่วงหน้าพะวงหลังน่ะ กับคนรักก็ห่วง กับครอบครัวก็ห่วง เพราะไม่มีเวลาให้ ไม่มีเวลาดูแลอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเขาก็กลัวว่าวันนึงจะมีใครมาดูแลเราแทนเขาหรือเปล่า วันนึงเราจะรู้สึกว่าเขาทอดทิ้งหรือเปล่า ใจเราจะเปลี่ยนไปหรือเปล่า เราจะรู้สึกโกรธเขาหรือเปล่าที่เขาไม่เคยมีเวลาให้เราเลย แบบนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็อยากให้เข้าใจกันนะคะ ชาวราศีพิจิกสำหรับคนมีคู่ในช่วงเวลาแบบนี้ อันนี้คือสิ่งที่เขา concern อันนี้คือสิ่งที่เขากังวลนะคะ เราอาจจะช่วยแสดงออกบางอย่างให้เขารู้ว่า เอ้ย ทุกวันนี้นะคะมันมีโซเชียล มันมีอะไรมากมายให้เรายังติดต่อกันได้ ยังพูดคุยกันได้ ไม่ต้องกังวลนะ ถึงเราจะไม่ค่อยได้เจอกัน แต่ความสัมพันธ์ของเรามันจะยังเหนียวแน่นนะคะ ความสัมพันธ์ของเรามันจะยังคงอยู่ ทางเดินข้างหน้าไม่ว่าคุณจะพบเจออะไร เราพร้อมที่จะจับมือก้าวไปด้วยกัน สู้ไปด้วยกัน แบบนี้จะทำให้เขาสบายใจมากขึ้นแล้ว เขาจะทำหน้าที่ตรงนั้นได้ดีขึ้นนะคะ จนกว่าวันหนึ่งที่ทุกอย่างมันโอเคขึ้น ทุกอย่างมันลงตัวขึ้น จะได้อยู่ด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อในอนาคตที่มันมั่นคงกว่านี้ นั่นคือความรู้สึกของเขานะสำหรับคนมีคู่ โอเค ชาวพิจิกคะ ครบแล้วทั้งสามสถานะเนาะ เดี๋ยวเรากลับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ